ก็ไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะครับผมยินดี ด้วยกับน้องเอ็มนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับผม มาออกรถคนเดียวเลยวันนี้ Civic FB นะครับเกียร์ธรรมดา ผ่านเรียบร้อย โอ้โห ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าสวมหน้ากากเข้าหากันนะครับ ไวรัสโควิด ดูแลตัวเองนะผมขอให้ น้องโชคดีมีชัยนะครับทำกิจการงานใดก็ขอให้มั่งคั่งร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะครับปีนี้ก็ขอให้มีโบนัสนะครับสักสิบเดือนนะเอ็มนะขอให้มีความสุขการใช้รถครับผมโชคดีโชคดีน้อง ยินดีด้วยยินดีด้วยโอ้โหครับ Civic FD FB นะครับอย่างรอเลยผมเกียร์ธรรมดานี้ นี่นะครับสไตล์รถที่กู๊ดคาร์รถซิ่งเรานะครับ แต่งให้ลูกค้านะครับประมาณนี้โอ้โหเนียนๆเลยโชคดีมีชัยนะครับขอให้น้องมีความสุขการใช้รถในทุกวันนะครับ เยี่ยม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 นะครับผมยินดีต้อนรับน้องเอ็มครับเข้าสู่ครอบครัวกู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับ นี่นะครับ นี่เลย ขอให้โชคดีมีชัยเฮงๆหมันๆนะครับ ก็เหมือนเดิมครับผม ที่กู๊ดคาร์รถซิ่งเรานะครับเราซื้อ รถบ้านนะครับ แล้วก็ สไตล์รถเดิมๆนะครับโครงสร้างเดิมๆสวยๆนะครับมาแต่งขายให้กับลูกค้านะครับเพื่อให้ลูกค้าได้ไปใช้งาน นะครับเราไม่ได้เน้นทำเครื่องมากนะครับ ก็เน้นแต่งสวยงามนะครับก็ขอบคุณลูกค้านะครับทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับที่แนะนำกันเข้ามา สำหรับช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าให้อยากให้ ลูกค้าทุกๆท่านนะครับน้องๆทุกๆคนนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเพราะว่า มันเกิดโรคระบาดขึ้นนะครับมันเป็นสิ่งที่เราไม่คาด คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับก็ต้องดูแลตัวเอง นะครับ แล้วก็เป็นห่วงทุกๆคนนะครับผมขอให้สิ่งร้ายๆผ่านพ้นไป จากพวกเรา แฟนเพจกู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับแล้วก็ลูกค้าของกู๊ดคาร์รถซิ่งเองทุกๆคนนะครับเราเป็นห่วงจริงๆนะครับจากใจครับผม จากผมเคียวออสกู๊ดคาร์รถซิ่งแล้วก็น้องๆน้องๆทีมงานทุกๆคนครับเนี่ยช่วงนี้ก็จะเห็นว่าใส่หน้ากากกัน นะครับก็ยังดูแล กันอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่ ก็ยังมีรถให้เลือกสรรนะครับอ่าอย่างนี้นะครับก็เป็น Honda City นะครับก็มีหลายท่านนะครับที่ก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่ไว้ใจแล้วก็เชื่อใจพวกเรานะครับโอนเงินมาจองไว้นะครับ แล้วก็จัดไฟแนนซ์โดยที่ไม่เห็นรถนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับรับรองว่าท่านได้รถสวยแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วง อ่านี่ก็ City คันหนึ่งนะครับ รอเนื้อคู่นะครับ นี่ Civic FB ขาวนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับสวยๆแล้วครับรอๆตัวนี้เป็นตัว Navi นะครับเนียนมากๆเครดิตดีก็เหมือนเดิมผม เก้าพัน ออกรถได้เลยครับยอดจัดล้นๆนะครับคันนี้ สบายๆนี่ก็ Honda City อีกคันนึงนะครับ Lost ซี อี ยี่สิบแปด นะครับสวยๆเลยผมตัวไม่ได้เชนนะครับ สนใจก็ติดต่อได้ สำหรับคันนี้ Honda Jazz นะครับตัวท็อปนะครับอ่าตัวท็อปเลย ปี ศูนย์แปด นะครับสี เทานะครับยอดนิยมนะครับสำหรับวัยรุ่นชอบมากนะรุ่นนี้นะครับ สวยตลอดกาลโอ้โหเนียนๆสวยๆใสๆเลยนะครับผม นี่ก็ เก้าพัน เหมือนเดิมนะครับ ออกรถ มีเพชรได้ชงเพชรชิปนะครับ สวยๆเนียนๆเลยครับผม ไม่ต้องห่วงนะครับ เราแต่งให้แล้วเรียบร้อยนะครับ รถน้ำมันล้วนนะครับ รถแก๊สเราไม่ไม่ได้ซื้อมาขายนะครับที่เคยติดแก๊สมา เราเลือกแต่รถที่เป็นรถที่ที่ เป็นรถน้ำมันล้วนนะครับ นี่ก็มินิคูเปอร์นะครับ น่ารักน่ารักครับผม ไซส์เล็กๆนะครับ สี่แปดเก้า ไม่แพงนะครับ โคตรถูกเลยราคานี้นะครับ แบ่งกันไปใช้นี่ก็ Honda Brio นะครับ สวยๆใสๆเนียนๆนะครับ แต่งหน้าโมบีเรียบร้อย สำหรับคันนี้ก็มินิคูเปอร์อีกคันหนึ่งนะครับ เป็นรถศูนย์นะครับมิลเลนเนียม เจ็ดเก้าเก้าผมหลังคาซันรูฟนะครับตัวนี้ สวยมากๆภายในเบาะแดงด้วยนะครับ นี่ครับ ราคาไม่แพงแน่นอนนะครับ มาเลยครับผมต้องการซื้อขายนะครับแลกเทิร์นนะครับ รถบ้านรถซิ่งนะครับ รถแต่ง สามห้าศูนย์ สามเจ็ดศูนย์ แซด นะครับ มาเรายินดีนะผมมินิคูเปอร์ เอ่อรถเตานะครับ โอ้เราชอบครับพวกนี้ เรา อยากจะเป็น เจ้าที่มีรถเยอะนะครับ เกี่ยวกับพวกมินิเกี่ยวกับพวกเต่านะครับ เพื่อให้ลูกค้ามาเลือกสรรนะครับ ใครต้องการซื้อขายมาเลยนะครับ เรายินดีอย่างยิ่ง นี่คันนี้ Honda Brio นะครับ ชมบรรยากาศกันครับ ก็มีน้องๆนะครับต้อนต้อนรับ มาเลยผมเปิดทุกวันนะครับ โทรเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก สอง สี่ ห้า นะครับ อ่า กู๊ดคาร์รถซิ่งเราก็ตั้งอยู่ที่ตลาดนานาคาเซ็นเตอร์นะครับ อยู่ติดกับสุพรรณนะครับ ฝั่งขา ออกนะครับ ที่จะไป สุพรรณบุรีอยุธยานะครับ อยู่ถนนกาญจนาแล้วผมหาง่ายครับเนี่ยรถวิ่งเยอะแยะมากมายแล้ว แล้วก็มีเต็นท์ในนี้ให้เลือกนะครับ นะครับสี่สิบเต็นท์นะครับ มีรถเยอะแยะมากมายครับผมมีมีท่านเลือกสรรนะครับ ก็เข้ามาเลือกชมกันได้ หากท่านต้องการนะครับ ซื้อขายรถซิ่งรถแต่งนะครับ สวยๆนะครับ เนียนๆคัดสรรให้แล้วเรียบร้อยทุกคันนะครับ เชิญได้เลยที่กู๊ดคาร์รถซิ่งครับ ท่านไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม เควัต กู๊ดคาร์รถซิ่งการันตีให้นะครับแจ่มแน่นอนทุกคัน โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องเอ็มนะครับ ขอให้มีความสุขกับการใช้รถทุกๆวันยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวกู๊ดคาร์รถซิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ขอให้น้องโชคดีมีชัยนะครับ ก็ขอบคุณด้วยครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ในช่อง YouTube กู๊ดคาร์รถซิ่งแล้วก็เพจกู๊ดคาร์รถซิ่งด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ทีมงานกู๊ดคาร์รถซิ่งทุกๆคน โอเคครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับ